สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องณัฐวรรณ Official ค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ ใครก็สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแนะนำตัวด้วยค่ะ
น้องมิลิน
น้องมิลินค่ะ วันนี้พี่ BowNattawan กับน้องมิลินอยู่ที่บ้านพักนะคะ เรามีของมาโชว์ด้วยค่ะวันนี้ วันนี้เป็นของที่น้องมิลินให้ได้มา ใครซื้อให้คะ
แม่ไม้
แม่ไม้ซื้อให้ ไหนโชว์ซิว่ามันเป็นยังไง อุ๊ยมันกระดิกได้ด้วย มันกระดิกจากอะไร นี่เหรอ โอ้ กดตรงนี้
ก็ต้อง
โอ้ต้องกดมองนี้มันจังสิกระดิกแมนบอโอ้ อันนี้เขาเอิ้นมาหมวกหยัง
หมวกกระดิกหู
ฮะ
หมวกกระดิกหู
หมวกกระดิกหู หมายถึงว่าไม่เป็นหมวกคิตตี้ หมวกกระต่ายหรือหมวกอีหยัง
หมวกกระต่าย
โอ้เป็นหมวกกระต่ายอันวะ
เพราะว่ามันกระดิกหู
เพราะว่ามันกระดิกหู โอ้ มันสุดยอดมากเลย มันใส่แล้วมันอุ่นไหมคะ อุ่นมากเลยนะคะ อันเราใส่หมวกอันนี้ไปภูทับเบิกได้ไหมคะ
ได้
ใส่ได้ไปขึ้นเขาได้ไหมคะ
ได้
ได้เหรอคะเราใส่ไปขึ้นเขาก็ได้นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องมิลินที่บ้านพักนะคะ บรรยากาศตอนนี้คือเป็นเวลาหกโมงเย็น อ้าว ใคร คุณแม่มาหา แม่ให้ไมค์มาหา
อะไร
คืออะไร ไหนอะไร เดี๋ยวก่อน คือของขวัญเป็นวะเอาให้ปะอันนี้อย่างนี่ให้ป้าโบถามก่อนว่า เรามีของขวัญอะไรจับฉลากปีใหม่หรือยัง
ของควร
น้องมีหรือยังคะ
มีแล้ว
เป็นอะไรไหนกระซิบบอกป้าโบทีป้าโบ
เข้าโด
เป็นขนม <laughs> ป้าโบก็มีของขวัญเหมือนกัน เราจะจับฉลากกันวันที่สองใช่ไหม
แต่ว่าหนูจะเอาหนึ่ง
หนูจะเอาอะไรลูก
เอาของขวัญ
เอาของขวัญ ป้าโบก็มีของขวัญจะจับฉลากเหมือนกัน
หนูเอาของขวัญนั้นป้ามีเยอะ
ป้ามีเยอะก็เดี๋ยวป้าจะซื้อให้หนูไปจับฉลากไง โอเคไหม
ป้าแบ่งหนู
เอาได้ เอางี้ป้าโบอาจจะซื้อของขวัญมาให้มิลินหนึ่งกล่องให้มิลินไปจับฉลากโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเค แล้วถ้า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 มิลินจับได้ก็เป็นของมิลินเลยอย่างนี้โอเคไหมคะ โอเคเลยงั้นเดี๋ยวป้าโบจะซื้อของขวัญมาให้น้องมิลินไปจับฉลากนะคะ โอเค เราจะจับฉลากกันวันที่สองค่ะ แล้วก็มีประกวดนาง
แบ
นางแบบ เราจะมีประกวดนางงามด้วยนะคะ วันปีใหม่ของหมอลำเสียงวิหคของเรานะคะ น้องมิลินก็จะร่วมประกวดด้วยไหมคะ ร่วมประกวดด้วยแล้วเราก็จะมีของขวัญจับด้วยใช่ไหมคะ
หาย
ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะ ฝากช่องณัฐวรรณ Official กับน้องมิลินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์
กดแต่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย มื้อนี้นะคะ แม่ครัวของเราแม่พูนมือหนึ่งเชฟกระทะหลุดเฮ็ดกับเขาเป็นหนึ่งผาค่ะ
ไปโลดเบ้าไป
<laughs> นี่นะคะ คนนี้นะคะคือแม่พูนค่ะเฮ็ด
เอาแนวมาใส่หนึ่งปลา
นึ่งปลามือนี้เป็นหนึ่งปลาแล้วก็แจวเดี๋ยวจะให้คนชิมของเรา confirm ว่ากับข้าวที่นี่อร่อยไหมคะ อร่อยมากไหมคะ อร่อยยกนิ้วไหมคะ อร่อยยกนิ้วเลยข้าวข้าวที่นี่อร่อยยกนิ้วเลย
มี อยู่
อร่อยมากใช่ไหมคะ อร่อยมาก แล้วเรามิลินจะกินอะไรคะวันนี้
กินกับป๊อป
กินไก่ป๊อปค่ะ
โอ้กินกระปอม
กินไก่
กินกระป๋อม
กินไก่ป๊อป
กินไก่ป๊อป
เคยกิน
วันนี้นะคะ กับข้าวกับคือ หนึ่งปลาลวกผักนะคะ เป็นมีแจวพร้อมแม่ครัวอยู่นี่คือแบบบ่ต้องห่วงเรื่องความนัวค่ะ เรื่องความนัวที่หนึ่งบ่แม่นที่หนึ่งอย่างนี้ค่ะ ซื้อของซื้อรถดู เอาแมนค่ะหยอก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  อยู่นี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลีค่ะ นี่ของน้องมิลินเป็นไก่ป๊อปนะคะ ของแม่พูนของเฮาแม่ครัวเชฟกระทะหลุดของเฮาก็มีนึ่งปลาค่ะมื้อนี้ เชฟกระทะหลุดเป็นนึ่งปลากับแจ่วสุดยอดฝีมือค่ะกับข้าวอยู่นี่คือแบบอร่อยมาก มาอยู่นี่คือน้ำหนักขึ้นนะคะ น้ำหนักเพิ่มเลย confirm อร่อยชัวร์ อร่อยชัวร์นัวไปเลย แม่ครัวของเรามาคุมทีมเองเลยวันนี้ กับเขาเป็นตาแซ่บอีกแล้วค่ะอดใจบ่ไหวอีหลีอีกแล้ว ครั้งแรกว่าสิลดน้ำหนักอยู่ค่ะ สงสัยจะไม่ได้ลดแล้ว สงสัยจะได้ กินแล้วค่ะวันนี้ นี่นะคะ บรรยากาศยังเหมือนแรงหกโมงแรงวันนี้พี่โบมาอาศัยฝากท้องนะคะ ที่บ้านพักฝากท้องย่ำแรงค่ะพี่น้องคะ เข้าไปทำอะไรคะ <laughs> ทอดไก่ป๊อปค่ะ นะคะ สาวหน่อยของเราขอไปทอดไก่ป๊อป นะคะนี่นะคะ เรากำลัง
กำลังรอ
กำลังรอไก่ป๊อปอยู่ค่ะ น้องมิลินกำลังปอรอไก่ป๊อปอยู่ค่ะ วันนี้มิลินจะทานไก่ป๊อปใช่ไหมคะใครซื้อมาให้คะไก่ป๊อป
แม่มา
แม่หมายซื้อมาให้
เราหนูเรามีช้อนด้วยนะ
ค่ะ เรามีซอสด้วยนะคะ เรามีซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกคะ
ฉันมาเขียนเท
ซอสมะเขือเท
ศ
ศนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอไก่ป๊อปกันว่าไก่ป๊อปทอดมาแล้วมันจะกรอบหรือเปล่า
มา ไก่ป๊อปมันกรอบไม่ได้ไข่ดาวมันค่อยกรอบได
เหรอ้คะ มันจะกรอบเหมือนไก่ เค เอฟ ซี ไหมคะ
ไม่ได้
เอาไม่ใช่ไก่ เค เอฟ ซี เหรอคะ
ไม่
อ๋อแล้วมันคือไก่ป๊อปเหรอคะ
มันคือ ไก่ป๊อป
โอ้โห ป๊อปใกล้จังเลย ไก่ป๊อป ไก่ป๊อปนะคะ วันนี้น้องมิลินจะ
ปอ
ไก่ป๊อป
คือปอบไก่เทีย
เดี๋ยววันนี้น้องมิลินจะรอกินไก่ป๊อปนะคะทุกค
ไข่ปลา
น
มาไป
อ้าวมีเพลงร้องไหมคะวันนี้
ไม
สุด่บ้านสุด
เพลงอะไรคะ
ไม่ไม่นะ
บ้านหมู่สองน่ะ
เพลงอะไรคะวันนี้
เพลงเอ เอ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 
เรามีเนี่ยเรามีงานไปเฮ็ดพร้อม
เพลงอะไรคะเนี่ย
บ่รู้กระดาษแผ่นใหญ่ๆแล้วน่ะ
เพลงเอเอเหรออ๋อเพลงกล่อมลูกเหรอ ฮะพี่ลีนเพลงกล่อมลูกเหรอคะ
เอาเฮ็ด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 ให้ป้ามึง
เพลงไม่น่า
เพลงแม่นาคอ๋อ
เพลงแม่นาค
เพลงแม่นาคเอเออ๋อ นี่คือนางเอกเหรอคะเนี่ย อันนี้เป็นนางเอกเหรอคะ นางเอก นางเอกคู่กับพี่ยูกิใช่ไหมคะอันนี้ โอ้โตขึ้นหนูอยากเป็นเหมือนพี่ยูกิไหมคะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อยากเป็นเหมือนพี่ยูกิใช่ไหม
มันไม่สวยนะ
พี่ยูกิ พี่ยูกิเป็นอะไร เป็นนางเอก พี่ยูกิเป็นนางเอกใช่ไหมคะ
สัญญาณอยู่นั่นจะเว้านิ่ทานเรื่องใดเนี่ย
ใช พี่ยูกิเป็นนางเอกค่ะ แล้วน้องมิลินอยากเป็นนางเอกเหมือนพี่ยูกิไหมคะ อยากเป็น
ให้เว้าเรื่องอัน
ดังนั้นน้อง น้องยูกิอยากเป็นนางเอก น้องยูกิก็ต้องฝึกร้องเพลงเยอะๆนะคะ
พราหมณ์ ที่จูงกัณหาสาลี
จะได้ร้องเพลงเพราะๆเหมือนพี่ยูกิใช่ไหมคะ
โอเค
แล้ววันนี้มีเพลงมาฝากแม่ๆไหมคะ มีเพลง
มี
เพลงอะไรเอาว่าไปสิ
มี
ไหนลองร้องท่อนหนึ่ง
เอาเอาหาเธอ
โอ้ยไก่โพด
อ่ะอ่ะร้องร้องร้อง
เพลงอะไรลองร้องหน่อยสิคะ
เสือคือคนนี้จะ
เอาเว้าดีๆร้อง
เพลงอะไรคะ
คนนี้จะขอ
เอาเว้าดีๆอย่าเรียนเพลงหยัง
เพลงอะไร เพลงอะไร
เอาลอง
เพลงนี้สองคน
อ๋อ ถ้าเธอหูแล้ว
เอาลองลอง
เธอสิเลิกอยู่บ่
บ้า หาเลิกบ่ได้
ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ห่วมหาคนที่มีสองคนเธอนะเธอกับเขาที่ฮัก เธอนะเธอกับเขาที่ฮัก
เอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆไปหาทายอยู่
เมียหนู
แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ
กับหัวใจ มนุษย์
เฮ็ดดีเว้าดีๆเว้าดี
โอ้ทำไมร้องเพลงเก่งจังเลยคะโอ้ตบมือ ตบมือหน่อยค่ะ
ๆตบมือให้ตัวเอง
โอ้โหร้อง
ให้หนูอันนี้ตบมือ
ไม่เอาหูมันจะกระดีหูมัน
ร้องเพลงเก่งจังเลย
ให้มัน
จะกระดิก
ให้อันนี้ตบมือ
เดี๋ยวหูมันจะกระดิก
ให้อ๋อให้กระต่ายตบมือ ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่เฮาเลิกบ่ได้กะคนมันทั้งหมดใจ ไปแล้ว
โอ้โห เพลงนี้นะคะเวอร์ชันน้องมิลิน เวอร์ชันน้องมิลินเพราะมากเลย